สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเมนูประยุกต์กันนะคะ ต้มพะโล้น่องไก่เนื้อไก่ ต้มแบบแห้งนะคะ คือต้มให้น้ำมันแห้งอะค่ะ เราไม่ชอบซดน้ำ <laughs> ก็เลยจะทำแบบนี้ค่ะ เครื่องปรุงก็มีผงพะโล้นะคะ แล้วก็มีเครื่องทำพะโล้ค่ะ แล้วก็ผงปรุงรส มีน้ำตาล ผงปรุงรส พริกไทย แล้วก็ซีอิ๊วหวานค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราใส่ผงพะโล้ไปคลุกเคล้ากับไก่ก่อนเลยนะคะ เพื่อให้มันเข้าเนื้อไก่ค่ะ ให้ผงปรุงเข้ากับเนื้อไก่ค่ะ ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพื่อผงปรุงจะได้เข้าไปในเนื้อไก่อะค่ะ จะได้มีรสชาติหอมๆ ไก่ก็จะได้ไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ นี่คือเคล็ดลับต้มพะโล้แห้งค่ะ ค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วเราก็พักไปสักครู่นะคะ รอให้น้ำเดือด น้ำเดือดเราก็จะใส่ไก่นี้ลงไปในน้ำเดือด น้ำก็ไม่ต้องเยอะค่ะ น้ำก็เล็กน้อยค่ะ น้ำก็จะประมาณครึ่งกระทะนี่แหละค่ะ ไม่ถึงครึ่งดีค่ะ กะว่าให้น้ำต้มให้ไก่พอสุกอะค่ะ เราก็จะได้พะโล้แห้ง พอไก่สุก น้ำก็แห้งพอดีก็เป็นพะโล้แห้งอะค่ะ นี่แหละค่ะ สูตรประยุกต์ของดิฉันค่ะ คือไม่ค่อยชอบซดน้ำกัน ชอบกินแห้งๆ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดสักครู่นะคะทุกคน น้ำกำลังจะเดือดแล้วค่ะ ถ้าบ้านไหนอยากใส่ไข่ไก่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ ไม่จำกัดค่ะ คือพะโล้สูตรของเขามันก็เป็นน้ำอยู่แล้วนะคะ แต่นี้เราเพียงแต่มาประยุกต์ให้มันเป็นพะโล้น้ำแห้งค่ะ ถ้าใส่ไข่ลงไปมันก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่นี่ไม่ค่อยได้ใส่ไข่ตอนที่ทำพะโล้แห้งอะค่ะ ส่วนมากก็จะใช้เนื้อไก่ล้วนๆแบบนี้ค่ะ ส่วนที่ใช้ก็คือน่องปีกบนแล้วก็ ชิ้นเนื้อ ส่วนอก เล็กๆอะค่ะ ถ้ามีต้นหอมผักชีโรยด้วย ก็จะดีค่ะ แต่นี่เรา ใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในบ้านค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะทุกคน ให้น้ำเดือดมากๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไก่ลงไป เราจะใส่เครื่องพะโล้ลงไปก่อนก็ได้นะคะ เพื่อให้มันได้ เข้ากัน ใส่ซีอิ๊วลงไปเลยค่ะ เครื่องปรุงรอทีหลังนะคะ รอให้ นี่ค่ะ เป็นน้ำพะโล้แล้วใช่ไหมคะ หลังจากนั้น ใส่ไก่ค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝาตั้งทิ้งไว้ก่อนนะคะ ปล่อยให้ไก่สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน